สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับนนท์ ชานนท์ เพลิน Official ครับนี่พระเอกใหม่เฮาปีนี้โอ้พี่แซมสุดหล่อ
ฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำแม่
พี่น้องเด้อครับ อันนี้เราก็จะคลิปนี้เราจะปล่อยหลังจากที่ ช่องใหญ่ปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่าไม่กล้านะแม้แต่จะคิดนะ
เอาเห็นเวทีอยู่บ่
เอ้า เฮ็ดคักเด้เนาะโอ้นี่พี่ต้นครับพี่ต้น
คักอีหลี
เฮ็ดคักอีหลีเนาะป๊าดปื๊ด
พี่น้องได้ มาเห็นกับตาแบบหนาเวทีแบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่เด้นี่ บ่คิดว่าสิยิ่งใหญ่จังซี่เด้
อลังการเนาะ สวนนำบ่พี่น้องครับปีนี้
เกินไปหัวหน้าเกินไปหัวหน้านี่บ่เขาว่า
เกินไป
เกินไปหัวหน้า
เสียนนท์บอกว่า อันดีซ่าสิมาขึ้นเวทีบ่บอสโจเฮ็ดไทยเนี่ย
นี่ล่ะ สี่มือใส่เวที
อีหล่าเป็นไดอีหล่า
สี่มือใส่เวทีกัน
เป็นได
เขาบ่เห็นไทยเวที
เอาบ่ทันได้ปล่อย
ไทยไว้
ลงไทยไปซื้อ
ไทยไว้ซื้อ
อีหล่าว่าป้าร่างการดู
ปาดบ่ลูกปาดบ่
ป้าไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ครับ ไม่คิดว่าจะอลังการเวอร์ขนาดนี้พี่น้องมองไฟแต่ละตัว
ตอนท่านมีไฟเลยครับพี่น้องตอนนี้เปิดไฟเปิดจอแล้วคือสิคัก
ใช่อันนี้แค่แบบ แค่ขึ้นโครงแค่ขึ้นแบบ
เปิดไฟเปิดจอแล้วจวด
แม่น
พี่น้องก็สิปื้อผมก็สิ
ไปฝากไป
ตะลึงแล้ว
ไปหาคนใดนะครับ
ป้าด
เอาไปวางไว้บนพื้นที่ได้นะครับเครื่องรางของขลังไม่ได้ต้องการ
อะไร
ที่จะเสริมนะครับใคร
เอาไปเสริมเอาไปฝากไว้
เอาไปเสริมเอาไปเสริมเอาไปเสริม ป้าสวยเนาะป้า
ได้นะครับ
สวยสวยสวย
ป้าดสวยเลย
ป้าสวยเกินไป
สวยก็เวทีอีกป้าด ป้าดสวยก็ฉากเวทีอีก
ป้าดโอ้วินโอ้วินคลิปนี้วินยังไงได้ครับ
เอาไว้เลยเอาไว้เลย
โอ้โห
เจ้ายังงงไปไทยเวที
สุดยอดและยอดสุด ไอ้แซมจะปลดไฟไฟเนี่ย เขาบ่บ้างวันนี้มือเขาบ้างเขาจะไปใส่ปลามีนะเพิ่น โอ้เวทีมาอีพออีแม่เลย
ของรับของเอาดูแลข้างนี้เลย
ขอบคุณครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแปลงร่างเราเวทีห้องสุดยอดแห่งปีนี้ วันนี้เราก็จะเอา สิ่ง อันนี้เราไปวางอยู่ที่ไปร่วมพิธีน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องครับ พ่อวางหมอได้ครับพ่อ อาจารย์ของขังเขาใส่ไม่แท้ของขัง
วางเลยครับ
วางน้ำกัน
ปีนี้นะฮะ ดนตรีกะสุดยอดแฮง
มันสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ ป๊าดพี่น้องบ่แม่นธรรมดาครับบ่แม่นธรรมดาครับผมอลังการครับ อลังการงานสร้างแฮงครับ สวัสดีสาวๆครับสวัสดีสาวๆครับผม
ครับ
เหมือนปุลุยปิลีนะมื้อนี้เนาะ
ใส่แว่นบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องตาบ่สู่แสง
โอ้ยเนาะ พี่หมอดิงชี้ใส่เวทีที่มันสุดขนาดไหน
รู้จะสิว่ามันสุดขนาดใด พี่มนต์อิงซี่เทียสิซี่สุดบ่นี่
ชี้สุดทำไมถึงชี้สุด ชี้สิ ชี้ไม่ใช่ชี้สุด
ซี่
อุ้ยเนาะ เฮ็ดแบบอลังการใช่ไหม เห็นไหม อุ้ยสวยเอามันโดดเองสับ
ใช่นู่นแหละ
งวดนี้ไม่ได้ต้องเรียกเจแล้วนะ
นี่ว่าบอลที่บอกเรียกกันวันนี้ว่าซั่น
แต่ว่างวดนี้หลายกันตั้งใจ
ไปละจอบว่าซั่นว่าเป็นงวดใด
ต้องเรียกเจแล้วนะไปสร้างเขาไว้นะไปสร้างวันนี้มาต่อไป
คลิปนี้จะออก
ห้ามเรียกพี่ว่าแม่นะให้เรียกพี่ว่าเจ๊
คลิปนี้เราจะออกหลังที่ช่องใหญ่อนุมัติเพราะว่า
มันเห็นไปแล้ว
มันเต็มครับ
มันมีวิธีอยู่นะ
ว่าอะไรที่เฮ็ดอย่างล้างขักปานนั้นคนบ่เบิ่ง
ฮะ บอเฮากับซูมให้เบิ่งแต่คนกับ
เว้ยบ่นี่พอแต่เพิ่นว่าปล่อยได้นะก็จะไปก่อนหมู่เลยคลิปนี้
จะดูมีอายุนะคะมาอยู่ที่นี่ทุกคนเรียกหนูว่าพี่หมด
เอาอีกบัดนี้ฮู้บัดนี้สิฮู้คลิปนี้ล่ะพี่หมอนิงตอนนี้พี่หมอนิง เท่าไหร่ จังว่าคนส่วนมากคนเขาส่วนเราเรียกพี่ไง
เรียกพี่
ก็อยากรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ปีนี้ เอาพศเกิดก็ได้เอาไม่ต้องบอกอายุหรอกเขาจะไล่เอาหรอก
พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงสิบ่ยอมตายเดี๋ยวพี่หมอนอิงพี่ออมแอมพี่ก้อยชาลินีอายุเท่ากัน
รุ่นเดียวกันนี่
อ๋อโอ้ย
อายุ28
แสดงว่าข่อยเฒ่ากว่าตัวสิข่อยคือเฒ่าตัวสิ
28แต่ว่า
แต่ว่าส่วนมากเขาจะ
เรื่องจริง
แต่ว่า
ข้าพเจ้า เรื่องจริง
เอาบัตรประชาชน
เกิดวันที่10กันยายนพ.ศ. 2539
โอเค
เธอสิคัดมือเห็นหยังเธอมาตัวคักแต่เธอคัดมือเห็นหยัง เออแบมือตรงๆบอกมานี่
เกิดวันที่10กันยายนวันอังคาร ปีชวด 2539
เวลา
คัดมืออยู่สินี่ไหม
เวลา เวลา เวลาด้วย
เวลาต้องฝากความจริงว่าจิมันจิไปเฮ็ดอัน ชะเนใส่เดี๋ยวพี่หมอนจะ
ไม่แค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้วถ้าทำอะ
เฮ็ดบ่ได้เบิดซิดแล้ว
เบิดสิทธิ์เบิดสิทธิ์เบิดสิทธิ์
เบิดซิดแล้วพี่หมอนนี่คือเบิดซิดแล้ว
เบิดสิทธิ์เบิดสิทธิ์
เอาเกิดเลขออกเมื่อกี้นี้อายุ
นั่นเห็นบ่26
แสดงว่าซ้ำกันท้องซ้ำกันซ้ำกัน
นั่นเป็นน้อง
น้องเดือน
ก็ต้องเรียกพี่หมอนอิง
ใช่เป็นน้องเดือนไม่ได้ซื้อ
ถึงพี่หมอนอิงจะอายุ 18 ก็ต้องเรียกพี่หมอนอิง
ต้องเรียกพี่เขา
เบาน้ำเขาแน่เนี่ย
อายุหลายส่ำใดก็ต้องเรียกพี่
แอม
เพราะว่า พี่หมอนอิง
กลายเป็นชื่อไปแล้ว
ใช่มันเป็นกลายเป็นชื่อว่าเขามาพี่หมอนอิงไปแล้ว
อายุเขา
แรงอ่ะ
เป็นมือที่บวงสรวงแล้วก็
สัมผัสนะ
แม่ไม่ต้องรู้สึกเสียใจที่หนูเรียกว่าแม่
พี่หมอน
เพราะว่า หนูเรียกป้ายนิพนธ์ว่าป้า
จ้า
ใช่ไหม
ใช่
สบายใจ
แล้วป้ายนิรมนต์เรียก
ขนาดพี่หมอนอิง ขนาดบอสยังเรียกพี่หมอนอิงเลยใช่ไหม
ใช่เรียกพี่
นั่น นั่นแหละเห็นบ่ เราจะเรียก
แม่หน่อยบอส บอส
ซอ
เรียกพี่
เรียกพี่
ญาติสุภาพยังเรียกพี่เลยค่ะ
จบเราก็ต้องจบเราก็จบแล้วแหละถ้าขนาดญาติสุภาพก็ยังเรียกพี่เราก็ต้อง ใช่ใช่ใช่
ถ้าถามว่าผู้ใดอายุมากที่สุดในสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
หันมาทางพี่ได้เลย
อายุเยอะที่สุดใน
อายุ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าขนาดญาติสุภาพยังเรียกพี่หมอนว่า
เรียกพี่หมอนพี่หมอนอิง เจ้าคือแน่นอนเดี๋ยว
หมอนอิง
เจ้าก็แน่นอนอีหลีเจ้า
ย่าสุภาพยังเรียกพี่หมอนอิง
วันนี้แม่นึกว่ากล่องมันเหมือนไปได้แม่ใช่ไหม
ใช่ไหม
หมอนอิงเมื่อกี้เห็นมีคนเขาฝากมาเขาบอกว่าอยากเห็นคิ้วเข้ม
ปล่อยเลยดิปล่อยเลยดิ
อ้อล่ะอีกงามกว่ามู
สำหรับคลิปนี้นนท์แล้วก็พี่หมอนอิง แล้วก็พี่อ้อนก็จะกลับไปนอนอยู่บ้านเพราะว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้ว เพราะว่าคุณอยู่ในหน้าเวทีคือเห็นหมดเลยก็คือหลักฐาน
ผิดที่หนูเหรอ
ผิดเพราะมานั่งตรงนี้ไง
มานั่งตรงนี้ พี่
ไม่เห็นนะ
เห็นไหมปลามดนี่มืออาชีพเขาถ่ายเห็นแค่นี้ไม่เห็นข้างบน
ป่ามดสักลงหัวเข่าอย่างเดียวเลยตอนนี้เพราะว่าไม่กล้าเจียดขึ้นไป นี่ของแท้นะครับ วันนี้ไลฟ์สดนะครับตอนนี้ อุบะบุบา
เจ้าอันที่เป็นคลิปสุดท้ายของชีวิต
สำหรับคลิปนี้ก็กลับไปนอนอยู่บ้านสบายใจพี่น้องครับผมขอบคุณ1 ล้านวิวครับผม
แต่ว่าบ่มีประโยชน์ยังเลยเนี่ย ดังซื่อ
ดังก็ซื้อดังหนังครับดัง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทครับป้าพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ